พลตำรวจตรีมานพ สุคนธ์ธนพัฒน์ ผบกนแปด ประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพื้นที่บกนแปดวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น.ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการระดมปล่อยแถวเพื่อกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาของอาชญากรรมอีกทั้งยาเสพติดและอาวุธปืนอีกทั้งเพื่อความมั่นใจและปลอดภัยในการใช้ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับสุจริตชนโดยเฉพาะในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแปดภายใต้การบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีมานพ สุคนธ์ธนพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดจึงจัดให้มีการระดมกวาดล้างปัญหาอาชญากรรมต่างๆตามข้างต้นในส่วนของกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดภายใต้พื้นที่ สิบเอ็ด สถานีตำรวจของบกนแปดและในการปฏิบัติการครั้งนี้ได้ควบคุมตัวผู้กระทำความผิดทางกฎหมายจำนวน ยี่สิบสอง ราย ยี่สิบสอง คนพร้อมของกลางที่ผิดกฎหมายนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป